สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นะครับ วันนี้นะฮะ เจอกันช่วงเช้าๆนะครับ ทุกท่าน อันนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำอ่าลาบปลาดุกเออ เจ้าเคยกินว่าลาบปลาดุกพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวเราก็จะ อ่ามีปลาดุกอยู่หนึ่งตัวนี่คือมูลค่าของปลาดุกเรา นี่ <laughs> ปลาดุก <laughs> ปลาดุกซื้อได้พ่อพี่น้องไม่ไปหาได้เออเขาเรียกปลาดุกซื้ออืมนี่ ไม่ได้ไปหาเออตัวละยี่สิบบาท เออมาดูว่า งบยี่สิบบาทเนี่ยนะฮะงบยี่สิบบาทเนี่ย เรา จะทำเมนูอะไรมันจะเป็น ตาแซบไหมนะฮะเขาเป็นตาแซบบ่กับ อาหารที่อยู่บ้านเฮา โดยใส่งบแค่ ยี่สิบบาท เอา นะฮะอันนี้คือปลาดุกที่นี่ นี้ ทีนี้เมนูที่เราจะทำเนี่ยนะฮะเมนูที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำ อันเฮ็ดลาบปลาดุกเพื่อนพี่น้อง ลาบปลาดุกแว่นตามันคือบ่เกินกัน <laughs> แว่นตางานวัดกันจังซี่ล่ะนะฮะเราจะลาบปลาดุกเออลาบปลาดุกใส่อัน อ่าบักม่วงนี่ทีนี้เราก็จะ ไปหามะม่วงป่ากันนะครับไปหามะม่วงป่าเดี๋ยวจะพาไปหามะม่วงป่าเพื่อนพี่น้องนะฮะ นี่ อันนี้คือต้นมะม่วงอืม อันนี้คือ อ่า นี่คือ โอ้ ดอกมะม่วงอืมอันนี้คือดอกมะม่วงพ่อพี่น้องดอกมะม่วง ส่วนลูกมะม่วงมันจะอยู่ ขึ้นไป อ่า ตรงนู้น หน่วยมะม่วงอยู่ทั้งพุ่นนะฮะเดี๋ยว ปล่อยโดรนปล่อยโดรนบินขึ้นไปดู <laughs> นะฮะเอาเดี๋ยวไปดูมะม่วงที่เราจะใส่ แป๊บ อันนี้ก็เป็นบักม่วงนะฮะบักม่วงปลาของเขาเองนะฮะ เพิ่นบักม่วงปลูกอยู่บ้านนั่นแหละ <laughs> แต่ก็ มันก็เป็นพันธุ์ที่มันเกิดตามป่านะฮะ โอเค อ่า นั่นแหละคือมะม่วงป่า <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะ ลาบปลาดุก ใส่ มะม่วงโอเค เด็ดแน่กับงบ ยี่สิบบาทไป ที่นี่นะฮะเขาก็จะทำการสอยมะม่วง <laughs> รู้จักไหมสอยมะม่วงเออภาษากลางเรียกสอยมะม่วงนะฮะภาษาอีสานเขาจะเรียก ต้อยบักม่วง <laughs> นะฮะต้อยบักม่วงเออต้อยบักม่วงก่อนนะครับภาษากลางเขาเรียกสอยมะม่วงก่อนนะครับโอเค อันนี้คือ นี่ อันนี้ ไม้สอยมะม่วงของเรานะครับ ทีนี้ก็จะทำการสอยมะม่วงทีนี้ปล่อยโดรน <laughs> ปล่อยโดรนขึ้นไปดูการวิธีการสอยก่อนครับไป ก็จะสอยอย่างนี้ สอยมะม่วงอย่างนี้โอ้ โอ้ สอยยากตัวนี้ ได้แล้ว นะฮะ เดี๋ยวกัน ได้มะม่วงป่ามาสองลูกเออได้มะม่วงมาสองหน่วยครับพี่น้องโอเคไป เดี๋ยวเอาปลาดุกนะฮะเดี๋ยวเราจะปิ้งปลาดุกก่อนนะครับ นี่ ย่างบนเตาไฟของเรา แบบ แบบนี้ นี่ เดี๋ยวเขาปิ้งปลาดุกให้มันสุกก่อนครับพี่น้อง โอเค อันนี้เป็น ไอ้ผักชีใบเลื่อยนะฮะผักชีใบเลื่อย นะฮะหรือหอมเปรย์เออบ้านภาษา อีสานจะเอิ้นว่าหอมเปรย์นะฮะนี่ อ่าภาษาอีสานจะเรียกว่าหอมเปรย์ นะฮะภาษากลางก็เรียกว่าผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งเออผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อย นะครับ แต่ว่าบ้านอีสานจะเอิ้นหอมเปรย์ใบหอมเปรย์นะฮะ อ่าปลูกไว้ เยอะเลย นะฮะ โอ้ ปลูกไว้ นะฮะแล้วก็เด็ดเอาสัก สองสามใบเอาพ่อใส่มาพี่น้อง ใส่หลายมันฉุนนะฮะใส่พ่อเป็นกิน อ่าก็พอนะฮะเพราะว่าเขาจะได้ความหอมจาก อ่าบักม่วง นะฮะบักม่วงเขามันหอมอยู่นะฮะจะใส่กินบักม่วงให้มัน ขึ้นมาแทนบักนาวนะฮะจากสองสามใบนะฮะ เอาโอเคไปได้ผักแล้ว ปลาดุกเฮาก็ย่างเรียบร้อยแล้วครับพ่อพี่น้องวันนี้ก็เอาไปสับให้มันละเอียดเลยครับปลาดุกย่างเขาเนี่ยเอาเอามือสับเลยทีเนี้ย แต้ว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  สับสะกอนมาพี่น้องฟักแหลกแหลกอ่าที่นี่นะฮะเฮากับมาเข้าถึง อ่าวิธีการปรุงลาบปลาดุกของเฮานะครับ อันเนี้ย น้ำปลาร้าเนี่ย นะฮะน้ำปลาร้าเนี่ยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เนี่ยน้ำปลาแดกเนี่ยนะฮะ แต่แต่สิใส่ได้พอพี่น้องบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แต่ผมก็จะใส่ลงไป นิดนึงอืม ใส่ลงไปน้อยเดียว นะฮะ ชึบแบบนี้ จากนั้นก็จะใช้น้ำต้มสุกลงไปขลุกขลิกนิดนึง แบบนี้ นี่ แบบเดียวพอพอเห็นมัน บ่แข็งเกินไป ก็ คนๆหน่อย ไม่ให้มันแข็งเกินไปเลยพี่น้องให้มันเป็นเนื้อฟูขึ้นมาจากน้อยนึงนี่แบบนี้ เห็นไหมนี่ นี่ อ่า จากนั้นก็เติมน้ำปลาลงไป ตึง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  จากหน่อยหนึ่งอย่าใส่หลายมันสิเค็ม น้ำปลาลงไปทีนี้ก็ ใส่ อ่า ผงชูรสหรือผงนัวลงไป ผงชูรสลงไปกะเอา ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ อ่าจากนั้นก็ อ่าบักม่วง นี่บักม่วงที่เขาไปซอยมาเมื่อกี้นะฮะบักม่วงป่านะฮะซอยใส่ลงไป มักสมหลายก็ใส่หลายมักสมหน่อยก็ใส่หน่อย ไม่มีผิดไม่ถูกนะฮะการทำอาหารแล้วแต่ปรุงรสตามใจชอบเลย นะฮะ ชอบแบบไหนก็ปรุงรสแบบนั้นนะคะอ่าถูกต้องไหมอ่า ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ นี่บางทีเขาก็ใส่มดแดงด้วย หาลังเทือเพิ่นก็ใส่มดแดงนะฮะ หาลังเทือเพิ่นก็ใส่มดแดงอันนี้เขาเฮ็ดสูตรนี้ก่อนสูตร ลาบปลาดุกใส่มะม่วงป่าเออนี่ โอ้ลมแห้งแถบนี้ <laughs> ลมแห้งสถานปัตตภีนะฮะจากนั้นก็พริกป่นกะเอาเผ็ด ถ้า มากินเผ็ดก็ใส่หลายๆบ่มากินเผ็ดเฮาก็ใส่น้อยๆนะฮะอืมลงไป กัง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 แบบนี้อือหือ นะฮะพริกเสร็จก็ ต้นหอมผักชีลงไปเลยจังนี่แบบนี้ อ่าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมทั่วโลก นะฮะแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะได้แบบ สีสันมันก็จะเริ่มดูดีขึ้นนะฮะสีสันเริ่มดูดีขึ้นแล้วนะฮะ นี่ นี่แบบนี้เลย แบบนี้ อืม อ่านะฮะ เอกลักษณ์ที่เขาเรียกว่าลาบนะฮะเอกลักษณ์ของลาบอีก ที่เขาเอิ่นว่าลาบเนี่ยเอกลักษณ์ของลาบหรือเสน่ห์ของลาบเนี่ยก็คือการอ่า ต้องมีข้าวคั่วนะฮะ อ่าต้องมีข้าวคั่ว ข้าวคั่วจะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเภทลาบน้ำตกเลยนะฮะเอา เดี๋ยวเอาข้าวคั่วมาใส่แบบทีเนี้ย อ่านะฮะ ของผมจะใส่ อ่า จะใส่ไอ้ข้าวคั่วที่หลังนะฮะจะไม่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 ใส่ข้าวคั่วก่อนจะใส่ข้าวคั่วที่หลัง มันจะได้บ่แหง่นะฮะ เราเอาข้าวคั่วลงไปอย่างนี้ อืมอย่างนี้อ่าแล้วก็คนสุดท้ายเลยนี่ ปั๊บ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 เออ คนทีเนี้ยจึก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  คนลงไปอย่างนี้ แบบนี้ นี่ อ้าวมานี่ ซีมเบิงนี่ พอดีไป เราก็ชิมดู อืม โอเค ได้แล้ว เยี่ยม ลาบปลาดุก ว่ามันอ่าขาดความปลาปลาเล็กน้อยนะฮะเอาความบานๆใส่อีกนะฮะนั่นก็คือบักกอกนานี่เห็นไหม บักกอกนานะฮะบักกอกนาใส่บักกอกนาลงไปน้ำตึมนี่ นะฮะใส่เป็นลูกนี้เลย บี้ลงไป นี่ จะได้ความเป็นบานๆเข้าไปอีกนะฮะ ใส่มะม่วง ใส่มะกอกนาเออนี่มะนาวไม่ได้ใส่นะฮะ เดี๋ยวมันจะกลิ่นมันจะ คือผสมผสานกันเกินไปนะฮะกินแล้วรสชาติมันจะผสมผสานกันเกินไป นะฮะ มื้อนี้เฮ็ดแบบบ้านๆนะฮะเฮ็ดแบบ ทำแบบบ้านๆทำแบบป่าๆหน่อยแล้วก็จะใส่ วัตถุดิบที่มันมีตาม ฤดูกาลนะฮะฤดูกาลนี้มีมะม่วงมีมะกอกนาแล้วก็จะใส่มะม่วงแล้วก็ มะกอกนาแทนนะฮะนี่จะออกแบบ สุดยอดแบบบ้านๆเลยนะฮะ นี่ อ่าได้แล้ว ครับผม นี่คือ ลาบปลาดุกของเราด้วยงบ ยี่สิบบาทนั่นเองนะครับนี่ ตังยี่สิบบาทเราจะได้เมหนึ่งเมนูนะฮะลาบปลาดุกด้วยงบยี่สิบบาทอ้าวโอเค มานี่ครับไปนั่งกินกันพ่อพี่น้องมานี่เฮาอ่ะ เอานะครับอันนี้คือยอดสะเดาอ่อนๆนะครับยอดผักกระเดาเฮา อ่าห่อใส่ใบตองอืมเดี๋ยวห่อใส่ใบตองเราเอาไปย่างไฟนะฮะ มามานี่ย่าง ให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ให้มัน ลดฝาดลดขมลงไป นะฮะ นี่เขาจะได้ สะเดาเผาไฟ พร้อมกินกับลาบปลาดุกของเราแล้วนะครับมา มามาเดินกินเขาผักกระเดาขมขม อ่านี่นี่คือนะฮะ อาหารนะฮะอาหารเช้า อ่า ด้วย งบยี่สิบบาทนี่ เมนู ยี่สิบบาทโอเคยี่สิบโอเคยี่สิบทุกอย่าง <laughs> นะฮะ เป็นเมนูบ้านๆนะฮะเป็นเมนูบ้านๆที่ อ่าทำกิน ง่ายๆนะฮะอีสานบ้านเฮานะฮะลาบปูลาบปลานะฮะ อ่าอันนี้คือ เฮ็ดด้วยงบประมาณนะฮะยี่สิบบาทเราก็กินอิ่มได้เหมือนกันนะฮะกับ เมนู ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกใส่มะม่วงป่าเออนี่ สุดยอด <laughs> มันสุดยอดจริงๆเออโอเคเดี๋ยวไปกินกันเลย วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข เอานะฮะได้แล้ว เราก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับอันนี้ เออ ลาบปลาดุกด้วยงบยี่สิบบาทนี่แหละคืออาหารของเฮานะครับงบยี่สิบบาทนะครับ <laughs> นะฮะยี่สิบบาทเราก็ อ่าอิ่มท้องได้นะฮะนี่ แทนแทนแทน หัวปลาดุก ย่าง อันนี้ไม่ได้กินนะฮะประดับไว้เฮ็ดให้ฮู้ว่าอันนี้คือลาบปลาดุก <laughs> นะฮะอ่าโอเค เอาออกไป นะฮะ วันนี้ก็มาจ้วงกันเลยนะครับอ่ามาเด้อกินข้าวบัดเนี่ยหางปลาดุก ข้าวเหนียว จุ่มเองไป อืม กระเทียม กระเทียมนะอย่างน้อยจะเริ่มอาหารนะฮะ อ่า นี่ นี่แหละ แซ่บแซ่บ แซ่บเลย อร่อย หอมทั้งแบบกรอกนะนะครับได้ความเปรี้ยวแบบจาก มะม่วง ได้ความเปรี้ยวจากมะม่วงนะฮะ ใช้ได้อยู่ แซ่บเลยเนี่ย นี่ อันนี้คือ สะเดาย่างไฟผักกระเดาให้แม่น้องยอดผักกระเดา ขมๆ เอาไปย่างไฟให้มันหอมนะให้มันหอมแล้วก็ ลดความขมความฝาดลงอีกหน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวทดสอบก่อน จ้วงก่อน นี่ เข้ากันอย่างมากเลย เข้ากันครับพ่อพี่น้องเลย ลาบปลาดุกกับอันผักกระเดา แต่ถ้าขมนะ ถ้าขมมันว่าพี่น้อง นี่เลย ผักริมรั้วของเรา หนึ่งบักบวบลวกบักบวบอืมเนี่ย นะ จ้วงก่อน วับอย่างนี้ อืม อืม หวาน กินง่ายถ่ายคล่อง <laughs> มีผักอะไรอีกเนี่ย ทีเด็ดเลย ต้มหน่อไม้ปลา ก็ จ้วงไป สารพัดผัก เป็นเขาเรียกอาหารเพื่อสุขภาพนะฮะ เอออันนี้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพของเราเอง Very good.
อืม กระเทียมอีกหน่อยเนาะ ลงไป คุยเข้าไป นี่ นี่ อย่างนี้ แซ่บโผดคำโปม สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเรามาลอง บะกอกนะ เราใส่ มะกอกนาสุกด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะอ่ามาลองกินเบิ่งว่ามันจะมีความ รสชาติมิติรสชาติจะเป็นแบบใดนะฮะ โอ้โหขวม <laughs> เออ จำแห้งหลายถ้วยลาบขวมเฮ้ยพี่น้องมันแสบเด้มันจำแห้งเด้ <laughs> นะฮะเอา เนี่ย นี่ มะกอกนา อืม นัวบะกอกนะ อืม อืม แซ่บแซ่บ ยอดสะเดาอ่อนๆยอดผักกระเดาอ่อนๆนะฮะ ปั๊บคุยอย่างนี้นี่ คำใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆค่อยแซ่บให้พี่น้องกินข้าวนะ อืม อืม แห่นหัวปลาดุกกัน นะฮะ ปลาดุกย่าง หัวมัน มันดี มันดีมันดี อืม ดีเลย โอเคครับพ่อพี่น้องนะครับผมสำหรับอาหารมื้อนี้นะฮะด้วยงบยี่สิบบาท ติดแขวซ้ำ <laughs> ขออภัยครับท่านผู้ชม ด้วยงบยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทก็ อ่าเหลือเลยนะฮะเหลือตั้งครึ่งนึงนะฮะ ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะฮะแซ่บนะฮะแต่ว่า เรากินไฟเบอร์เข้าไปเยอะนะกินพวกผักเข้าไปนะนะครับมันจะมีพวกใยอาหารเยอะดังนั้นเขาก็กิน เพราะอ่ากินแค่อิ่มเท่านั้นนะกินแค่อิ่มเท่านั้นนะ อ่าไม่ต้องกินแบบ จนยัดเขาเต็มท้องขนาดนั้นนะฮะกินแค่อิ่มกินพอได้อยู่ นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้นะฮะมื้อนี้ก็เป็นคลิปเบาๆ ทำอาหารกินที่บ้านนะฮะด้วยงบ ยี่สิบบาทนะครับ <laughs> โอเคนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกด ไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยนะฮะ ในการทำคลิปกันต่อไปนะฮะ ช่วงนี้อัน คิดว่าได้ออกมาสิออกไปหาอยู่หากินแนวใดนะฮะแล้วก็ต้อง อ่า อ่ารอไปเซอร์เวย์เบิ่งสถานที่ก่อนว่าสิไป หาปูหาปลานะฮะหาหนูหา อิหยังแถวใดนะก็ค่อยว่ากันนะฮะผม ก็โอเคนะครับ เจอกันนะฮะคลิปหน้านะฮะผม อ่า สลับเรียกอะไรวิถีชีวิต ของคนชอบทำอาหาร <laughs> วิถีชีวิตของคนชอบทำอาหารนะฮะเออกับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะโอเคกับ ลาบปลาดุกนะฮะด้วยงบยี่สิบบาทนะครับเอออาหารเออเรียกว่าอะไรนะ ทำอาหารอีสานพื้นบ้านด้วยงบยี่สิบบาทนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ บายบายครับผมโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ แซ่บมาก <laughs> เอากดปุ่มไหนบัดเนี่ย ปิดกล้องมันได้ละเพื่อนๆน้องลืมเอาเอากดปุ่มนี้กดก่อน